ผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีสุขภาพร่างกายที่ปกติดี สามารถเดินได้วิ่งได้ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ แล้ววันดีคืนดีก็เกิดความไม่ปกติเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอี้ยวตัวการเหวี่ยงตัวการหันซ้ายหันขวา คือไม่สามารถทำอะไรเหมือนคนปกติได้จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะได้คุยกับคนที่มีประสบการณ์นี้ครับ คุณวิวัฒน์อันทลีครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ตอนแรกเป็นคนคล่องตัวไหมคะ
เป็นคนคล่องตัวมากครับอาจารย์ครับเพราะว่าปกติจะออกกำลังกายขี่จักรยานแม้ทั้งขี่จักรยานไปทำงานด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก่อนที่จะหายคล่องตัวมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก่อนที่จะหายคล่องตัวก็รู้สึกว่ามีอาการตอนแรกปวดเข่าก่อนครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเราอายุมากแล้วเราใช้งานมันมากนะครับขี่จักรยานส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ อีกอาการที่เลวร้ายที่สุดก็คืออาการปวดต้นคอ นะครับ
ปวดยังไงครับ
ปวดจนกระทั่งถึงขนาดที่เรียกว่าแหงนหน้าไม่ได้เลยครับคือถ้าแหงนหน้าปุ๊บเนี่ย
อืม
อาการชาจะชาลงแขนทางด้านขวา
ค่ะ
ปวดนะฮะไม่ใช่เมื่อย
ไม่ใช่เมื่อยครับ
อืม
ปวดปวดเลยครับคือจนกระทั่งทนไม่ไหว
ปวด
ก็ไป ที่โรงพยาบาลหาพบแพทย์
แสดงว่าตอนปวดเนี่ยยานวดก็นวด
คุณหมอครับ นวดก็นวดครับ
ยาทานก็คงทานแล้ว
ก็ทานแล้วครับแก้ปวด
ก็ไม่บรรเทา
ไม่บรรเทาครับแล้วไปหา หมอที่โรงพยาบาลคุณหมอเขาก็ให้ยาแก้ปวดมาจนกระทั่งครั้งหลังคุณหมอเขาก็
ครับ
จับเอ็กซเรย์ดูนะครับแล้วคุณหมอก็อธิบาย
ค่ะ
ให้ให้ดูภาพว่าหมอนรองกระดูกตรงต้นคอมันเสื่อม
ครับ
ตามวัยนะครับตอนนี้ก็หกสิบสามนะครับตอนที่เป็นนี่ประมาณหกสิบเอ็ดครับแล้วก็สองปีครับ
อืม ค่ะ สองปี
อืม
มีอาการหนักที่สุดก็คือ ตอนที่แหงนขึ้นไปแล้วแหงนไม่ได้แล้วที่ไปหาหมอเนี่ยหมอเขาก็จับใส่ปลอกคอเวลา
ครับ
อุ้ย
ไปทำงาน
ตอนนั้นคงเจ็บมากเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องใส่ปลอกคอไป
ต้องใส่ปลอกคอเวลาขับรถก็ต้องใส่ปลอกคอครับ
ตอนนั้นเป็นอาการเจ็บแล้วใช่ไหม
เป็นเจ็บแล้วครับคือหมอเขาชี้ให้ดูเลยครับว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยสามข้อเสื่อมหมดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เดินได้
เดินได้ครับ
ขับรถได้แต่ออกกำลังกายไม่ได้
ขับรถได้แต่ขับรถคุณหมอเขาแนะนำให้ใส่ปลอกคอคือเวลาจังหวะรถกระแทกจะได้กระดูกจะได้ไม่ลงไปกระแทกตรง
อ๋อนี่อาจจะ
ตรงเส้นประสาทนะครับ
อันอันนั้น คือส่วนคอแล้วเข่าครับ
อืม
เข่านี่เวลาเดินนี่ขยอกขยักเลยครับ
อืม
ครับเพราะว่ามันเหมือนกับข้อ สะบ้ากระดูกเนี่ยเสื่อมฮะ
ค่ะ
อืม
ก็มีอาการปวดทรมานครับทรมาน
แล้วอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติที่ทำให้ชีวิตไร้คุณภาพเนี่ยนานแค่ไหน
ใช่ครับ เป็นปีครับประมาณปีปีเศษๆครับ
โอ้โห
แล้วแล้วทำงานทำการยังไงฮะทำงานก็ต้องใส่ปลอกคอไปอย่างนั้น
คือผมบอกว่า ผมเป็นคนกลัวหมอครับ
ครับ
อืม
เอ่อกลัวเข็มฉีดยามาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้น
ออกกำลังกายแข็งแรงใครก็ไม่อยากเจอ
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ถ้าจะไปหาหมอหรือตอนเด็กๆผมจำได้ว่า เขามาฉีดวัคซีนที่โรงเรียนนี่ผมหนีได้ผมหนีเลยครับ
อ่
เลย
รู้สึกเด็กๆจะเป็นอย่างนั้นหลาย
า
ครับเลยเป็นโรคกลัวหมอมาตั้งเด็กๆ
คน นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น เวลาจะไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ยผม
แล้วพอเราทรมานมาปีกว่าเนี่ยตัดสินใจยังไงคะ
ต้อง ครับ เอ่อผมคิดว่ามันคนเราพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราถามเริ่มถามตัวเองว่า เอ่อ มันน่าจะมีวิธีการรักษาแล้วหมอปัจจุบันนี้อุปกรณ์อะไรต่างๆมันมันก้าวหน้าไปมากเห็นเขาบอกว่าแม้กระทั่งผ่าตัดก็ไม่เจ็บไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อ๋อจริงๆเดี๋ยว
ครับครับ
ก็เลย
นี้ไม่เจ็บ
อืม
ครับก็เลยก็เลยไปหาหมอแล้วก็หมอเขาก็เลยเนี่ยครับผลสุดท้ายเขาก็จับใส่ปลอกคอจน
จริงๆอืม
จนเรียกว่า แต่บางทีก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างช่วงแรกๆก็อาย
แล้วมาเจอกับบิมได้ยังไงคะ
จริงๆผมดูวันหนึ่งเปิดไป รายการ ที เอ็น เอ็น
ค่ะ
ครับแล้วก็ไปเจอช่วงที่ รู้สึกคุณต้นกำลังสัมภาษณ์
ครับ แขกรับเชิญเออ
ผู้แขกรับเชิญในรายการนะฮะก็เอ๊ะฟังดูแล้วคล้ายๆกับว่า เอ๊ะเราก็มีอาการคล้ายๆนะครับ
อ่าฟังแล้วใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันครับ จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว มี ผู้มาร่วมรายการนะครับก็อธิบายถึงถึง
ครับ อาการเหมือนกัน
ถึงเกี่ยวกับกระดูกต้นคอเนี่ยครับก็เลย
อืม
บอกว่าเอ๊ะแต่ที่จุดที่ตัดสินใจก็คือ วันที่ชมแล้วอาจารย์เป็นคนพูดเป็นคนสัมภาษณ์ นะครับเอ๊ะถ้าอาจารย์ดรเสรีเป็นคนออกมา รับรองขนาดนี้แล้ว
ให้เครดิตกันขนาดนั้น
นะครับถ้าเชื่อไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วผมก็เลยแต่ก่อนที่ผมจะจะตัดสินใจมาลองบิม
เออ
นี่นะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไป search ใน ในในเน็ตด้วยนะครับ
ใน Google อ่า
อ่าเพราะเรามีเรามีรายละเอียดให้ค่ะ
แล้วก็ ครับครับแล้วก็ดูจากข้อมูลของ ของ ดร
พิเชษ
พิเชษครับครับ
อ่า
ครับ
ครับ
ก็คือเรียกว่าศึกษามาก่อนล่ะ
ก็ ศึกษาศึกษามาก่อนครับแต่ว่าจุดตัดสินใจก็คือวันที่
อืม
ดูที่อาจารย์
อาจารย์เสรีได้พูดถึง
อาจารย์เสรีได้พูดถึงก็เลย แวะมา
มาที่นี่เหรอฮะ
แวะมาที่ที่ตึกเอสพลานาดครับ
อ่าฮะ
อ๋อตึกโน้นฮะ
ก็เข้าไปสอบถามเขา
ครับเข้าไปสอบถามแล้วก็จริงๆไม่ไม่ไม่ได้สอบถามเข้าเข้าตั้งใจที่จะมาซื้อเลยครับเข้ามาลองเลยครับ
มาซื้อเลยคือเชื่อเชื่อตั้งแต่ตอนอ่าน
ใช่ครับ
อ่าโอเค
แล้วก็ ตัดสินใจว่าลองซื้อไปสองขวด
ครับ
เป็นขวดสีชมพู
ค่ะ
สีชมพู
อันนี้เป็นโรคกระดูกโดยเฉพาะ
นะครับ ครับแล้วก็น้องเขาแนะนำให้ทานร่วมกับน้ำมังคุด
ฮะฮะ
ผมก็เลยซื้อน้ำมังคุดไปยี่สิบสี่ซองนะครับก็ทานแล้วน้องเขาก็แนะนำว่าให้ให้ทาน
ค่ะ
สามวันแรก
อืม
เช้าหนึ่งแคปซูลเย็นหนึ่งแคปซูลแล้ววันที่สี่ค่อยเพิ่มเป็นเช้าสองแคปซูล
เช้าหนึ่งแคปซูลเย็นหนึ่งแคปซูลนะฮะ
ฮะ
เย็นอีกสองแคปซูลนะครับก็
ฮะ
จริงๆผมต้องต้องต้องขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณบิม นะครับที่ผมทานไปเพียงแค่ขวดเดียว
อืม
นะครับผมผมมีความรู้สึกว่าอาการผมดีขึ้นแล้วพอหมดขวดครึ่งปุ๊บเนี่ย ผมถอดตอนปลอกคอไม่ได้ใส่เลยครับ
อ่าฮะ
นะคะ
ครับแต่แต่คุณต้นครับคือตอนที่ผมเริ่มกินบิมเนี่ย ผมหยุดยาของโรงพยาบาลไปเลยนะครับ
อืม
แล้วก็
ตั้งใจจะหยุดเลย
ตั้งใจจะหยุดเลยผมอยากจะลองครับอยากจะทดลอง
อ๋อ อ๋ออยากจะทดลองดูอ่าฮะ
ครับอยากจะทดลองดูแล้วก็กายภาพผมก็ไม่ไปทำฮะก็กินกินยาแบบต่อเนื่องตามคำที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำ
อ่าฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะสตริกกับมันนะครับคือตามที่ตามที่คำแนะนำเลย
ค่ะนะ
คืออยากจะพิสูจน์เลยล่ะ
ใช่ครับใช่
ว่ามันจะจริงไหม
ใช่ครับ
อืม
แล้วมันมันเป็นอะไรที่ผมต้องบอกว่าโอ้โห มันหายขาดจนผมรู้สึกว่ามันมหัศจรรย์มากนะอาจารย์
แต่จริงๆจะจะแนะนำทางทางคุณพี่วิวัฒน์แล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะว่าถ้ายังมีอาการอยู่เนี่ยอย่าพยายามใช้วิธีนี้ <laughs> ไม่ใช่ทุกรายนะเพราะว่าบางคนเนี่ยปวดจนทนไม่ได้
ครับ
ก็ยังต้องรับประทานยาหมอไว้ก่อน
ครับ
นะครับจนรู้สึกว่าถ้าอาการดีขึ้นเนี่ยคุณหมอเขาจะเป็นคนค่อยๆลดปริมาณยาลงเองแต่อันนี้ต้องถือว่าโชคดี
แล้วตอนนี้ทานยังไงคะ ตอนนี้ทานมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้คือพอทานหมดไปสองขวดอาการหายขาดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็หันมาทานตัวบิมสีเขียว
สีเขียว
อืม
คือเป็นตัว balance นะครับ
ฮะ
อืม
ช่วยเสริมช่วย